ที่มาที่ดูไบในครั้งนี้นะฮะ ก็เป็นการประชุมวันที่สองแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ขอแต่งงานน้องนนนี่สำเร็จแล้วนะฮะ เป็นการขอแต่งงานที่ร้อนแรงมาก ตอนนี้เรากำลังรอ partner เรานะฮะ มารับอยู่นะครับ ที่โรงแรมนะฮะ Hello my brother และตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังออกจากโรงแรมนะฮะ เพื่อไปขึ้นเรือยอชกันนะฮะ นี่คือชุดใส่ไปพร้อมถอด พร้อมถอดถ่ายรูปเลยนะฮะครับ เรากำลังเดินทางไปนะครับ เราไปขึ้นเรือกัน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะฮะ เรือยอชนะฮะที่จอดกันเรียงรายเต็มไปหมดนะฮะ ตอนนี้เราได้เข้ามาแล้วนะฮะ เรากำลังเดินทางไปขึ้นเรือยอชนะครับ และในที่สุดเราก็ถึงเรือลำของเราแล้ว โอ้สีเราก็สวยนะครับ เป็นสีเทานะฮะ ผมเดินขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูซิว่าจะมีอะไรนะครับ นี่นะฮะ ลูกโป่งนะครับ แอบไว้ให้นนนี่ตรงนี้นะครับ เธอยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วเขาก็จะเห็นเอง ขึ้นไปเลย เอารองเท้าไปเก็บในนั้นด้วยเบบเอารองเท้าไปเก็บก่อน โอเค เอารองเท้าเก็บเสร็จแล้วเข้ามาได้ ใช่ไหม โอเคฮะ นี่ก็คือเรือ ลงมาถึงปุ๊บนะครับ เรือลำนี้ก็จะมีนี่นะฮะ เป็นห้องนอน มีที่นั่งรอบเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นห้องน้ำนะ อ๋อ ตรงกลางเป็นห้องน้ำ ส่วนฝั่งนี้นะฮะ ก็เป็นห้องนอน มีเตียงสองเตียงนะครับ ไปห้องนี้ก็มีอีกห้องนึงเอง ซึ่งนี่ก็จะเป็นห้องเหมือนห้องนั่งเล่นนะครับ ไว้ประชุมคุยงานกันได้นะครับ อันนี้ดีมากเลยอ่ะ ทีวีจอใหญ่เลย แล้วนี่บอกว่าตัวนี้คือครัวด้วยนะ นี่ไฟสีน้ำเงินที่บันไดผมชอบมาก ไปดูชั้นบนกันดีกว่ามีอะไรบ้าง พอเราขึ้นมานะครับ นี่ฮะ นะครับ มีโต๊ะกินข้าวหลายโต๊ะเลย นี่คือบรรยากาศนะครับ
Okay.
ส่วนข้างหน้าเรือนั้นเนี่ย ผมว่าเขาไม่น่าจะอนุญาตให้เดินเข้าไปนะครับ น่าจะไม่ได้ หรือได้ อาจจะต้องเดินข้างเรือ ผมว่าได้แหละนะ ผมว่าเดินได้ข้างเรือ เดี๋ยวไปดูซิ นี่ทุกคน นี่ สวยงามจริงฮะ โอเคฮะ เรามาดูว่าการขึ้นเรือยอชนะฮะกลางทะเลของดูไบจะเหมือนประเทศไทยหรือไม่นะครับ I do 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 และนี่ก็คือดอกไม้นะครับ ที่ผมนะครับเตรียมมาให้กับนนนี่นะฮะ สวยนะ
สวยมาก อยากเอากลับไทยเลยอันนี้
Yeah, we live it up, I know for sure that I'll always be yours. Sometimes I'm fine in the backseat, feels like my life's moving past me, and I get so caught up in things I'll forget ten days from last week. With you, I see that morning always comes. With you, I hear the story told by love. It never leave a diamond in the rough. There's better seasons rising like the sun, 'cause morning always comes, morning always, yeah, morning always comes.
Oh, morning always comes.
It's gonna get brighter, kid. Just you wait.
แล้วเราก็กลับมาถึงฝั่งแล้วนะครับผม นะฮะแล้วเราจะกลับโรงแรมกันนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าสามทุ่มแล้วกลับโรงแรมกัน และตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังจะ check out แล้วนะครับ ออกจากบูชอารารับนะครับ วันนี้เราจะไปอาบูดาบีกันจะไปทำหลายอย่างเลยนะครับไปที่ Ferrari World ด้วยไปที่
แต่ว่า เดี๋ยวเรา
Sea World ด้วย ไปดู Parade Show ด้วย
แต่ก่อนอื่นขอกินข้าวก่อน ไปกินอาหารเกาหลี
โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปพักที่โรงแรม Atlantis นะครับทุกคน Let's go แล้วรถที่มารับเราวันนี้นะครับ เพื่อที่จะออกไปอาบูดาบีก็คือ Cadillac Escalade คันเดิมนะฮะ วันสุดท้ายนะครับ ที่เราอยู่ที่ Burj Al Arab นะฮะ และอันนี้ก็คือทีมของ Ferrari World นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Ferrari World แล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเขาทั้ง สาม คนนี้นะครับ เป็นทีมของ Ferrari World ที่มาดูแลเรานะครับ เป็นพิเศษ
And I love your watch.
Really? This is our uh, yes, Richard Mille for for today because Ferrari is red.
Awesome. Yeah. Right.
ทุกอย่างที่นี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเป็นสีแดงหมดทุกอย่างอย่างนี้เลยนะฮะนี่นะฮะเราถึงแล้วนะครับข้างบนนะฮะ Ferrari World Abu Dhabi นะฮะซึ่งวันนี้เราได้ใส่ตัวนี้มาครับผม Richard Mille Midnight นะฮะ ซึ่ง inspire มาจากรถ Formula One นะครับ เพื่อให้เข้ากับ Ferrari World ในวันนี้นะครับผม นี่ฮะ Ferrari World Abu Dhabi นะครับ นี่ฮะ Ferrari World นะฮะ ข้างบนเนี่ย ถ้าเราถ่ายจากมุมบนเนี่ย เราจะเห็นหลังคานะครับ เป็นโลโก้ Ferrari กับเป็นสีแดงนะครับ เป็นตัว X นะครับ cross กันมานะครับ เนี่ยครับทุกคนที่ผมบอกว่ามันจะเหมือนตัว X นะครับ จริงๆไม่ใช่ตัว X จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ที่ครอบอยู่บนหลังคาแล้วก็มีโลโก้ Ferrari อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับคือหลังคาของ Ferrari ทั้งหมดตรงนี้ครับ ถ้าเรามองจากมุมของโดรนนะครับ นะครับ จะเป็นรูปนี้เลยนะครับ นี่นะทุกอย่างแต่งเป็นสีแดงแรงฤทธิ์ Ferrari หมดเลยนะฮะม้าลำพองนะครับ ประเทศไทยเขาเรียกกันแบบนั้นนะฮะคันนี้นะฮะ Ferrari Monza เอส พี วัน นะฮะ สวยจริงๆสำหรับคันนี้ฮะก็สวยไม่แพ้กันครับ Ferrari Daytona เอส พี ทรี นะครับ คำนี้ก็เท่ครับ The best Ferrari ever is the next one นะครับ ก็คือ Ferrari ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือคันต่อไปนั่นเองนะฮะ <laughs> นี่เป็น Ferrari Store นะครับ เป็นช็อปที่ขายของเกี่ยวกับ Ferrari นะครับ เช่นพวก merchandise นะครับ มีทั้งแก้วนะครับ เสื้อนะฮะ หมวกนะฮะกระติกน้ำ เสื้อ Ferrari World ทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยฮะ หลังจากเป็นแบรนด์รถระดับโลกแล้วก็จะมี merchandise นะฮะ คล้ายๆกับ AcmeTraderist นะครับ มี merchandise เป็นของตัวเองนะฮะ แล้วเดินไปเราก็จะเจอโมเดลรถนะครับของ Ferrari นะครับ และความตื่นเต้นก็มาถึงครับทุกคน รถคันนี้นะครับ Ferrari สี่แปดแปด Spider สีเหลืองคันนี้นะฮะ เป็นรถที่มีเอาไว้โชว์ตรงนี้นะฮะ ไม่ได้มีเอาไว้ไปขับนะครับ เป็นรถโชว์นะครับ แต่เขาได้เปิดประตูตรงนี้ออกให้ผมแล้วนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ได้อะไร ผมกำลังจะได้เอารถคันนี้นะครับ ออกไปขับข้างนอกนะครับ จะมีคนขับนะครับ พาผมไปนะฮะ นั่งรถเล่นนะครับ ข้างนอกเป็น วี ไอ พี Service นะครับ ที่เขาจะจัดให้กับผมนะครับ คันนี้เลยฮะ ที่จะออกไปกับเรานะครับ สี่แปดแปด Spider นะฮะ และตอนนี้นะครับทุกคน driver ของเรานะครับกำลังจะพาผมนะครับ เอารถคันที่จอดโชว์อยู่ใน Ferrari World นะครับ ออกมาสู่ถนนจริง ๆ นะฮะ นี่ฮะ เราเอารถที่โชว์อยู่ใน Ferrari World นะครับ สี่แปดแปด Spider นะครับ เนี่ยฮะ เอามาขับเล่นใน <laughs> ที่นี่เลยนะฮะ โอ้โหฮะ นี่ทุกคนดู แล้วกำลังจะออกจากประตูของ Ferrari World ครับ เรียบร้อยนะฮะ ออกมาสู่ถนนแล้วนะฮะตอนนี้ นี่ครับ สุดยอดไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ รถคันที่จอดโชว์อยู่นะครับ สี่แปดแปด Spider นะครับ สีเหลืองนะครับ ใน Ferrari World นะฮะ ก็ถูกขับออกมาข้างนอกแล้วนะครับ เป็นการ take care นะครับ ที่ดีมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ partner ของเราที่ดูไบนะฮะทำได้ทุกอย่างจริง ๆ นะฮะ ขอบคุณจริง ๆ ฮะ นี่ฮะ ออกมาแล้วครับ โอ้โห เสียงรถแรงมากทุกคน โอ้โห นี่เขาขับแบบหน้านิ่งมาก แต่คือรถวิ่งไปเร็วมากนะครับทุกคน อยากให้ทุกคนดูนะนี่คือความเร็วครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ หกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง หกสิบเจ็ด หกสิบแปด เจ็ดสิบ ไปข้างหน้าครับ นี่ฮะอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นกรุ๊ปเดียวกันกับเรานะฮะ นนนี่อยู่บนคันนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแบบ speed นะฮะ speed เลยนะฮะ ว้าว นี่คือเสียงของรถ Ferrari นะครับ คือเสียงนะฮะ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ ข้างหน้าเราวิสัยทัศน์เป็นแบบนี้นะครับ เราเหยียบไปครับ โอ้โห เสียงดังจริงนะครับ ขับออกมาข้างนอกเลยนะฮะ เราเอารถคันที่โชว์อยู่นะครับ ใน Ferrari World นะครับ ออกมาขับเล่นข้างนอกอย่างนี้เลยนะฮะ สี่แปดแปด Spider นะฮะ Make a voice please โอ้โห ตอนนี้ครับเสียงดังมาก นี่ฮะ เดี๋ยวถนนจะโล่งๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวอัดอีกนะฮะ อัดแบบอัดแบบแรงๆเลยนะฮะ ไม่สนใจใคร What what type this is four eight right? But
Portofino.
Portofino โอเคคันนั้น Portofino นะครับ นี่คือคนขับ Ferrari นะฮะ ส่วนตัวของผมในวันนี้นะฮะ เป็นรถที่โชว์อยู่นะครับ ใน Ferrari World นะครับเขาขับออกมาจากห้างเลยครับทุกคน บ้าไปแล้วนะครับ นี่ฮะ มาสู่ถนนข้างนอกแล้วนะฮะ นี่ฮะ เรากำลังจะสู้กับคันนี้ฮะ คันของนนนี่นั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะครับ รถสองคันนะครับ ที่อยู่ใน Ferrari World นะครับ กำลังเหยียบแข่งกันนะครับ ระหว่างผมกับนนนี่นะครับ ตอนนี้ของเราไปร้อยกว่าแล้วครับ ปลิวไปแล้วครับคันนั้นหายไปแล้วครับ โอ้โห หาไม่เจอเลยครับ อีกคันหนึงไปไหนนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห แรงจริงทุกคน ตอนนี้หลังผมติดเบาะเลยนะ พระอาทิตย์ก็สวยนะครับ เราจะต่อให้คันข้างหน้าไปก่อนนะครับ แต่เราจะแซงให้ดูนะครับ Go Beat him Beat him Beat him Yes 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 แซงได้เสมอนะฮะ ถ้าเธอต้องการนะฮะ เร็วมากครับทุกคน ตอนนี้ขับอยู่ร้อยสี่สิบนะครับ เร็วมากจริงๆครับ Can we do faster? Yes, go. ตอนนี้เราวิ่งไปร้อยหกสิบแล้ว ตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบทุกคน โอ้โห เมื่อกี้เราทำความเร็วสูงสุดที่ร้อยแปดสิบ only ฮะ one hundred eighty right?
One forty.
You just go to one eighty. <laughs> นี่นะ เมื่อกี้ขับไปร้อยแปดสิบกว่าเลยนะครับ โหดจริงๆครับ เร็วมากทุกคน หลังติดเบาะเลย ตอนนี้ครับคันข้างหน้านะต้องโดนแซง เรียบร้อยครับปลิวครับแซงมาครับตอนนี้เราวิ่งร้อยห้าสิบครับ โอ้โห เจอไฟแดงนะครับ ต้องหยุดทันทีนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหนะฮะ หยุดทันทีครับ เบรกนี่คือแบบเร็วมาก โอ้ fast brake
Yeah.
อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วครับ ไปครับทุกคนโอ้โหนี่ฮะเร่งความเร็วขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่ฮะ ไม่สนใจแล้วไฟเขียวตลอด ไปแล้วฮะนี่ครับ สนุกมากครับ นี่ฮะพระอาทิตย์ก็จะตกด้วยนะครับ นี่ถนนสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนกลับเข้า Ferrari World นะครับ ขอบคุณ driver ของเรามากๆนะครับ Thank you so much. นี่ฮะ ตอนนี้เราเปิดหลังคาแล้วนะครับ นี่นะฮะหลังคาได้เปิดออกไปแล้วนะครับ เราไม่มีหลังคาแล้วนะครับ รถอะไรเนี่ยฮะไม่มีหลังคานะครับ แล้วตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาถึง Ferrari World แล้วนะครับ เรากำลังจะขับรถโชว์คันนี้นะครับ กลับเข้าไปเก็บในที่โชว์ของมันนะครับนี่ฮะขับเข้าห้างกันอย่างนี้เลยครับทุกคนขับเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมทุกคน แล้วก็ถอยนะครับ เข้าไปจอดนะครับในที่ที่เขาเคยจอดอยู่ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะสำหรับ สี่แปดแปด Spider นะครับ in Dubai นะฮะ เจ๋งจริงนะฮะเรากลับมาจอดที่เดิมแล้วนะครับณที่จอดนะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ <laughs> ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ เหมือนเหมือนเป็นรถโชว์กลับมาเป็นรถโชว์เหมือนเดิมแล้วนะฮะตอนนี้ แล้วตอนนี้เราก็กำลังออกจาก Ferrari World นะครับ รถมารับมารับแล้วนะครับ ทั้งสองคันนะครับ ทั้ง Benz Viano แล้วก็ Cadillac ของเรา Thank you Bye bye take care take care yeah thank you
Thank you.
thank you <sighs> แล้วตอนนี้เราก็เสร็จจาก Ferrari World แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับไปที่ดูไบกันนะครับ ไปเช็คอินนะครับ เขาเช็คอินให้เราแล้วแหละเรียบร้อยนะครับ ที่
Okay.
Atlantis Royal นะฮะ โรงแรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของ Atlantis นะครับ เขาบอกว่าสระว่ายน้ำที่นี่สวยมาก ห้องพักก็ดี แล้วก็ติดกับชายหาดเลย เขาถามเราว่าพรุ่งนี้เราอยากเจ็ตสกีไหม ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเจ็ตสกีไหม เพราะเราที่นี่เขาเจ็ตสกีได้แค่หนึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะฮะ เป็นมาตรฐานความปลอดภัยของเขา โอเค แล้วไว้เจอกันที่ Atlantis The Royal ครับ Atlantis Royal maybe และนี่นะครับก็คือโรงแรม Atlantis The Royal โอเคครับทุกคนเราเดินทางมาถึงประตูใหญ่ทางเข้าของ Atlantis The Royal แล้วนะฮะ ตอนนี้ butler เราก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้ว และอีกแล้ว และอีกแล้ว และอีกแล้วนะฮะ มีดอกไม้มาให้อีกแล้วนะฮะ ย้ายโรงแรมปุ๊บก็มีดอกไม้มาให้ แต่ดอกไม้วันนี้สวยกว่าที่โรงแรมที่แล้วเยอะมากนะครับ ดอกกุหลาบช่อนี้ท่านได้แต่ใดมา ใหญ่เหลือเกินนะครับ ให้กับนนนี่นะครับ Welcome to Atlantis The Royal Yes ตึกใหญ่มากทุกคนใหญ่มากจริงๆ ข้างบนก็สวยเห็นไหมฮะ โรงแรมสวยมากจริง ๆ ทุกคน ที่นี่ต้องมีอะไรเยอะแน่ ๆ นะฮะ นี่ครับเราเข้ามาที่ล็อบบี้แล้วนะฮะประติมากรรมที่ถูกสร้างเอาไว้กลางล็อบบี้เลยนะฮะ อันนี้ นี่ครับเขาทำเหมือนที่ Sea World อาบูดาบีที่เราไปเห็นเลยนะฮะ เป็นอควาเรียมนะฮะ สูงมากนะฮะ และเป็นปลาทะเลน้ำลึกนะฮะ นี่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งยังอลังขนาดนี้ ผมว่าที่นี่มีอะไรเยอะแน่ๆนะฮะ ไฟจุดอยู่ในน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในห้องเราดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ น่าจะจัดการให้เราเสร็จละ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนกันครับ ข้างบนเป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนนนี่จะได้ไปกินนะครับ แต่ผมต้องออกไปประชุมข้างนอก ที่นี่มี สี่สิบสาม ชั้นนะครับ แต่เราจะอยู่ชั้นที่ สิบสี่ นะครับ นี่ครับ ดอกไม้ประดับระหว่างทางครับ Okay. ยังไม่ถึงลิฟต์อีกเหรอเนี่ย ผมเดินมาน่าจะสักหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลแล้วนะฮะ นี่ผมเดินมาโหโหสองนาทีกว่าแล้วนะครับ เพิ่งถึงลิฟต์ นี่คือลิฟต์นะครับ ของโรงแรม Atlantis The Royal นะครับ สวยมากนะครับ เป็นสีทอง ผสมกับเป็นไม้ตรงนี้นะครับ และอันนี้ก็มีลิงและอันนี้ก็มีลิง ไม่ใช่คน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ ชั้นที่ สิบสี่ ครับ โอเคครับ เราจะไปดูห้องของเรานะครับ ว่าห้องของเราเป็นยังไงนะครับ ตื่นเต้นฮะ เพราะโรงแรมนี้เป็นโรงแรมใหม่นะครับ ยังไม่ค่อยมีคนได้มาพักเท่าไหร่นะฮะ ห้องเราก็เป็นห้อง หนึ่งสี่ห้าสามศูนย์ นะครับ พอเราเข้าไปปุ๊บนะครับ นี่ฮะ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ มันเปิด auto ไหม นี่ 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 เปิด auto ด้วยนะครับ เหมือนที่บ้านเลย ส่วนตรงนี้เป็นกระจกนะครับ บานใหญ่นะฮะ เห็นทั้งตัวเลย อ่า มีน้ำดื่มวอสอยู่ตรงนี้ให้เราด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะทำงานนะฮะ อุ้ยมีดอกไม้มาให้เราอีกแล้วด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะทุกคน นี่ครับทุกคน มีดอกไม้จากทีม Best Conscious นะครับของเรานะครับ แต่นี่ฮะ มีเค้กบิดแนนซ์อยู่ที่นี่ครับทุกคน ที่สำคัญเหมือนเดิมเลยนะฮะ แก้วในห้องเป็นชื่อของวรวัฒน์นะครับ แล้วก็นัชชา พร้อมกับแชมเปญดอมที่อยู่ในนี้นะครับ นี่ฮะเรามีบิดแนนซ์ด้วยนะครับ บิดแนนซ์มาถึงดูไบแล้วนะครับ เท่จริงๆครับ เราเดินเข้ามาถึงห้องนอนแล้วทุกคน นี่คือห้องนอนนะครับ วิวเราเป็นอะไรเอ่ย นี่ฮะทุกคน โอ้โห วิวจากห้องนอนและห้องนั่งเล่นของเรานะครับ นี่ฮะทุกคน โอ้โห เป็นสระว่ายน้ำนะครับ สวยงามมากครับ นี่ฮะ แล้วก็ลิงก์ไปตรงนี้ก็คือเรามานั่งชิลข้างนอกอย่างนี้ก็ได้นะ ทุกอย่างสวยไปหมดนะครับ ไม่มีที่ติเลย
Chasing nights, cruise the world until we see the sunrise. In my life, we align every night with you's the time of my life.
ที่แอคมี่ไปทำงานเราก็เลยจะไปที่สระว่ายน้ำของที่นี่นะคะสระว่ายน้ำที่นี่สวยมากเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะวิวของโรงแรมนะคะ สวยมาก และนี่ค่ะก็คือสระว่ายน้ำข้างบนนะคะ ใหญ่มากๆ เราเห็นวิวทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเล่นน้ำอยู่บนนี้ นี่ค่ะ คือข้างบนสระว่ายน้ำที่เราถ่ายต่อจากมาเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นโซนนี้ มีที่นั่งกลางน้ำด้วยค่ะทุกคน
ห้ามพลาดทุกการติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ช่อง AcmeTraderist ด้วยครับ